สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ของเด็ดๆเก่าๆเช้านี้นะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ พระกุพระเกจินะครับ ยอดนิยมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ ยามเช้านะครับ วันแรกของการทำงานนะครับ พระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ครับ รายการแรกเป็นพระกุเก่านะครับ เป็นพระกุเก่าโบราณของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระลีลานะครับ หลังเข็มนะครับ ซึ่งเป็นตระกูลพระกุเก่านะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกนะครับ เลี่ยมใช้มานะครับ เป็นพระลีลาหลังเข็มครับ เป็นพระกุเก่านะครับ โบราณนะครับ บางนะครับ เลี่ยมใช้นะครับ ด้านหลังก็ยังสวยเดิมนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ พระลีลาหลังเข็ม เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ เนื้อชินเงินเก่า ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระกุเก่านะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยๆและงดงามนะครับ หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอครับ พระกุเก่าอายุร่วมพันปีนะครับ พระลีลาหลังเข็ม ต่อไปก็เป็นพระกิ่งเกจิเก่านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นพระกิ่ง สวยเดิมนะครับ คมชัดนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ มีตอกโค้ดด้านหลังนะครับ ลมดำเก่า เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำสวยเก่ามากนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดมีเลขนะครับ ห้า มีตอกเลขนะครับ ห้าสี่หก ครับ ตอกโค้ดศาลานะครับ ใต้ฐานนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ บ้านๆนะครับ โค้ดข้างหลังก็คมชัดนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นโค้ดเม็ดงานะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ เดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ประมาณปีหนึ่งกว่านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ แล้วก็พระสมเด็จเก่าๆที่สวยนะครับ มาใหม่นะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระสมเด็จเนื้อสวยงามมากนะครับ พระโบราณนะครับ บ้านๆนะครับ ของเข้าเช้านี้นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ พระบ้านยอดนิยมครับ ลงรักปิดทอง แห้งๆเก่าๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระสมเด็จเนื้อสวย คาบเก่าๆงามๆนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับรายการพระสมเด็จ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้าโทรตามนะครับไปเหมาของแต่เช้ามืดนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับพระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆองค์ที่สอง มาใหม่ล่าสุดครับ บางนะครับ คาบเก่าสวยงามมากครับลำดับที่สองพระสมเด็จ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ มีพระทิพย์นะครับรองใต้ฐาน พระสมเด็จสวยคมชัด องค์ที่สองครับ สวยและงดงามมากๆนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย องค์ที่สอง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับองค์นี้เนื้อดำนะครับ นานๆมาทีนะครับพระสมเด็จเนื้อดำเก่า สวยมากนะครับพระสมเด็จเนื้อดำ มีมวลสารเก่าเยอะนะครับหลากหลายรายการนะครับ สวยมากนะครับพระสมเด็จองค์ที่สาม พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ เก่าและสวยสมบูรณ์นะครับ มีคราบเก่านะครับตามซอกนะครับงดงามมากนะครับมีหน้ามีตา พระสมเด็จองค์ที่สามครับ และก็องค์ที่สี่นะครับต่อเนื่องนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ ผ่านการใช้มานะครับเป็นพระเก่า บ้านๆนะครับเข้ามาใหม่ล่าสุด เนื้อสวยและงดงามนะครับพระสมเด็จ พิมพ์สังคติ ได้เก่าได้แห้งธรรมชาตินะครับ สวยเดิมนะครับ พระสมเด็จนะครับพิมพ์สังคติ โบราณนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่ายอดนิยมนะครับ ต้อนรับวันทำงานวันแรกนะครับวันจันทร์วันนี้นะครับ ช่วง ปลายเดือนนะครับ พระสมเด็จ สวยมากๆนะครับลำดับที่สี่ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อยอดนิยมที่สุดของในประเทศไทยนะครับต้องหลวงพ่อเงินเลยนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์นิยมนะครับ สวยเก่าแห้งธรรมชาติครับ หลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณเก่า พิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ หล่อช่อนะครับสวยงามมากนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับขนาดมาตรฐานนิยมนะครับสุดยอดประสบการณ์สูง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับได้ธรรมชาตินะครับพระหล่อเก่า เนื้อแห้งๆนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยม มีรอยแต่งเก่านะครับใต้ฐานนะครับ ผิวกลับนะครับสวยงามนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลาน พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อสายเหนียวนะครับ เกจิเก่าชื่อดังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ สองสี่เจ็ดแปดหลวงพ่อไปวัดกำแพง พิมพ์จอบเล็กนะครับไม่ค่อยเจอนะครับสองสี่เจ็ดแปดพิมพ์ลึกคมชัดครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับเหรียญหล่อเก่ายอดนิยม กรุงเทพมหานครนะครับคาบเก่าสวยสมบูรณ์ครับ พ่อแม่พี่น้องที่ชมคลิปในขณะนี้นะครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อสวยงามนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพง พระได้ฟอร์มสวยลึกคมชัดนะครับหล่อหูขวางโบราณนะครับ ตัวหนังสือเนื้อโลหะนะครับเก่าเดิมนะครับอายุเกือบร้อยปีนะครับ เหรียญหล่อสายเหนียวครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับสุดยอดเกจิเก่ากรุงเทพมหานครนะครับยุคโบราณนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับพระปิดตาลงรักเก่า หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ สวยมากๆนะครับและเนื้อแห้งเก่าจัดครับ พระปิดตายุคโบราณนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับไม่ควรพลาดนะครับ แอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ลักเก่าแห้งเดิมๆอายุร้อยกว่าปีนะครับพระปิดตาเนื้อผง ลักเก่าๆแห้งๆครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับพระเนื้อผงยอดนิยมประสบการณ์สูง หลวงปู่เอี่ยมนะครับให้ชมชัดๆนะครับลักเก่าๆแห้งๆ ไม่ผ่านการใช้นะครับเก่าเก็บนะครับพระปิดตายุคโบราณครับ แล้วก็หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับสายกำแพงเพชรนะครับองค์นี้เนื้อเขียวอ่อนนะครับเขียวนวลนะครับ เป็นพระลีลากำแพงเม็ดขนุนครับ พระเนื้อดินกู่เก่ายอดนิยมนะครับจังหวัดกำแพงเพชรเนื้อละเอียดมากๆครับ พระลีลายอดนิยมครับ พระกำแพงเม็ดขนุน เนื้อนี้พบเจอได้ยากมากนะครับเนื้อเขียวอ่อนนะครับ เก่าและโบราณนะครับ พระเนื้อดินเก่ายอดนิยมครับพระลีลากำแพง สุดยอดหายากนะครับเนื้อพิเศษนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ พระลีลากำแพงเม็ดขนุน พุทธคุณก็เน้นในด้านก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เมตตามหานิยมครับ เนื้อดินละเอียดสวยงามนะครับ ต่อไปก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับพิมพ์พระพุทธนะครับนานๆมาทีนะครับวัดหัวงิ้ว หลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสามพิมพ์เล็กนะครับ พระชัยวัดนะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหัวงิ้วจังหวัดนครสวรรค์ครับ สวยเดิมนะครับองค์ไม่โตนะครับขนาดกำลังน่าใช้ครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมเก่า สุดยอดพระหล่อโบราณยอดนิยมนะครับหล่อช่อนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ ออกวัดหัวงิ้วครับ สวยงามและสมบูรณ์สุดๆนะครับท่านใดเข้ามารับชมและชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ยี่สิบสี่ครับ ของเด็ดๆยามเช้านะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม